เขาบอกว่านักเตะแต่ละคนเนี่ย มีจุดเด่น ที่แตกต่างกันออกไปครับ เขาเพียงแค่ พยายามใช้จุดเด่นของนักเตะคนนั้นเนี่ย ให้เป็นประโยชน์สูงสุดต่อกับทีม แต่ไม่ใช่ว่า ไปเปลี่ยนแปลง วิธีการเล่นของเขา ซาโดมาเน่บอกเลยครับว่า ฟีร์มีโน่ควรจะได้รับเครดิตมากกว่าที่เป็นอยู่ สวัสดีครับต้อนรับสู่ยักษ์อยากเล่านะครับ วันนี้สุดสัปดาห์กันแล้วนะฮะก่อนที่จะลงสนามเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้ลุ้นได้เชียร์อีกครั้งหนึ่งนะครับก็มาคุยนิดนึงครับเรื่องของบ๊อบบี้ฟีร์มีโน่ครับผมนะฮะก็อย่าไปคุยขอบคุณเสื้อสวยๆกันก่อนนะฮะแจ็คเก็ตตัวนี้นะฮะจากทางซูเปอร์สปอร์ตแหมตัดกันสวยงามมากดำแดงเลยนะฮะใครสนใจก็เข้าไปดูกันได้นะครับใน ช็อปของซูเปอร์สปอร์ตนะฮะรวมถึงช็อปของลิเวอร์พูลด้วยนะครับทั้ง4สาขาเลยนะฮะที่กรุงเทพที่พระราม9ใช่ไหมฮะที่พัทยาที่เชียงใหม่ที่ภูเก็ตนะครับฝากไว้ด้วยออนไลน์ก็ search ได้เลยนะครับซูเปอร์สปอร์ต search ได้เลยนะครับสวยงามมากสวยงามมากชอบมากชอบมากตัวนี้นะครับ โอเคมาคุยกันนะครับเรื่องของบ๊อบบี้ฟีร์มีโน่ครับ ผมเริ่มแบบนี้ครับ ในช่วงเวลาที่ทีมมันไม่ค่อย มีผลงานที่ดีนักเท่าไหร่นะฮะมันอดไม่ได้หรอกครับที่บรรดา ผู้เกี่ยวข้องนะครับโดยเฉพาะนักเตะโดยเฉพาะโค้ชเนี่ยก็จะโดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะนะซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือโรแบร์โต ฟีร์มีโน่เนี่ยแหละครับที่โดนมาผมว่าตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเห็นมีอยู่ 2-3 เจ้าที่เล่น หนักหน่วงพอสมควรนะครับโดยเฉพาะฝั่งของ The Athletic นะครับซึ่งเจมส์เพียร์สเนี่ยแหละฮะจริงๆก็เป็นคนข่าวสายหงเลยล่ะนะครับเขาก็แค่แสดงทัศนะว่าบางทีเราอาจจะต้องกลับมาคุยเรื่องนี้กันจริงจังหรือเปล่านะครับในเรื่องที่ต้องมี กองหน้าตัวเป้า แบบเป็น striker เป็นตัวจบสกอร์จริงๆเนี่ยเพื่อจะเข้ามาเป็นหนึ่งทางเลือกให้กับทีมในฤดูกาลหน้า นอกจากนั้นก็จะมีพวก ในเว็บบอร์ดหรือว่าในสื่อรองๆลงมาที่เอาไปขยาย เอาไปเล่นกันต่อนะครับ ซึ่งจริงมันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่ครับที่บ๊อบบี้ฟีร์มีโน่จะโดนวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้ แต่ว่าซีซั่นนี้ ผลงานจริงๆแล้วเป็นยังไง ก่อนลงสนามเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับนับสถิติถึงตรงนี้เนี่ย36 เกมทุกรายการครับบ๊อบบี้ยิงไปแค่ 5 ประตู และเอาแค่ 14 เกมหลังสุดครับ ยิงได้แค่ลูกเดียวนัดล่าสุดเนี่ยเจอกับเอเวอร์ตันเป็นนัดที่ 200 ของเขานะครับแต่ว่าจาก 200 นัดเนี่ยยิงไป 64 ประตูแอสซิสต์อีก 40 ครั้งครับ เท่ากับว่ามีส่วนร่วมกับการทำประตูของลิเวอร์พูลเนี่ยในจำนวน 200 นัดที่เขาลงสนามนะครับ 104 ประตูครับ ยิงเอง 60 แอสซิสต์อีก 44 ถามว่าเลวร้ายไหมก็คงไม่ครับแต่ในความรู้สึกของคนดูฟุตบอลเนี่ยเป็นกองหน้ามันต้องยิงประตูสิวะแค่นั้นเองนะครับใส่เบอร์ 9 มันต้องเป็นดาวซัลโวสิวะอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่เอาเข้าจริงๆแล้วนะครับ เยนคล็อปพูดเรื่องนี้เกือบทุกปีผมใช้อย่างนี้แล้วกัน ตั้งแต่ปีแรกที่เข้ามานะฮะปี 2015 แล้วก็พอปักหมุดได้ว่าโอเค ฟีร์มิโน่มันจะเล่นสไตล์นี้ว่ะนะฮะเป็นตัวคอยเชื่อมตัวคอย เปิดทางให้เพื่อนตัวแอสซิสต์ตัวลงมาล้วงบอลนะครับเพื่อพาบอลจากกลางขึ้นไปหน้านะฮะเป็นจุดศูนย์กลางในการวิ่งไล่ต่างๆคล็อปพูดถึงประเด็นตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเกิน10 ครั้ง ไม่ว่าใครจะมองว่าฟีร์มิโน่ไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ยิงน้อยยิงไม่คมนะครับ แต่ในความคิดของเขาเนี่ย สิ่งที่เขาต้องการจากฟีร์มิโน่มันไม่ใช่แค่เรื่องการทำประตูอย่างเดียวครับ มันมีภาระอื่นๆซึ่งไอ้ภาระอื่นๆเนี่ย บ๊อบบี้ก็ถือว่าทำได้ดี เป็นสิ่งที่เขา happy มาก ครั้งหนึ่งเขาเคยให้สัมภาษณ์นะครับ บอกว่า มันเป็นไปไม่ได้ครับที่จะไปเคี่ยวเข็นให้ยิงประตูได้มากขึ้น หรือยิงประตูจนน่าพึงพอใจ สมให้กับการใส่เบอร์ 9 หน่อยนะครับเขาบอกว่านักเตะแต่ละคนเนี่ย มีจุดเด่น ที่แตกต่างกันออกไปครับ เขาเพียงแค่ พยายามใช้จุดเด่นของนักเตะคนนั้นเนี่ย ให้เป็นประโยชน์สูงสุดต่อกับทีม แต่ไม่ใช่ว่า ไปเปลี่ยนแปลง วิธีการเล่นของเขาคล็อปยืนยันตรงนี้เลยนะครับ เขาเห็นแล้วว่าเฮ้ยฟีร์มิโน่มันน่าจะมีประโยชน์กับทีม ด้วยการวิ่งไล่แบบนี้ว่ะด้วยการเชื่อมเกมจากกลางขึ้นไปหน้าด้วยการเปิดพื้นที่ว่างให้กับเพื่อน วิ่งฉีกกองหลังดึงออกไป ด้วยการต่อบอลเคาะบอลสั้นๆในกรอบเขตโทษหรืออะไรก็ว่าไปคล็อปเคยพูดแล้วมันน่าสนใจดีครับเขาบอกว่า ถ้าเขาไปบอกให้ฟีร์มิโน่เฮ้ยบ๊อบบี้ยิงให้มันยากมากกว่านี้หน่อยดีวะ เฮ้ยบ๊อบบี้ยิงให้มันคมมากกว่านี้หน่อย มีจังหวะก็ยิงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลิเวอร์พูลจะกลายเป็นอีกทีมไปเลยเนี่ย เพราะทุกครั้งที่ บอลอยู่กับบ๊อบบี้ฟีร์มิโน่ ในกรอบเขตโทษหรือมันมีจังหวะมีโอกาสอะไรเงี้ย ฟีร์มิโน่ก็จะยิงทุกครั้ง แล้วรูปเกมในเกมรุกของลิเวอร์พูลที่มันผ่านมาที่มันเคยประสบความสำเร็จเนี่ย ปี2ปีหลังที่ผ่านมาเนี่ย เราก็จะไม่ได้เห็นภาพนั้นเลยนะครับคือ คุณต้องให้เกียรติ กับ จุดเด่นของตัวนักเตะ ที่เขามีครับ ปรับปรุงได้พัฒนาขึ้นได้ แต่อย่าไปมัวมองถึง จุดด้อยที่มันแบบ เป็นจุดเล็กๆไม่งั้นคุณก็จะมี 11 คนที่ต่างคนต่างเล่นเพราะว่าต้องการ จะทำให้ตัวเองดีขึ้น ทั้งหมด เขาบอกว่าถ้าเล่นเป็นทีม อย่างที่เขาสั่ง แล้วแพ้ นะจาก11คนนั้นนะฮะ ใช้จุดเด่นของตัวเองเพื่อให้ทีมประสบความสำเร็จเนี่ย เล่นตามแผน แล้วแพ้11คน มันก็ยังดีกว่าเห็นทั้ง11คนเนี่ย ต่างคนต่างเล่น เพื่อจะ พิสูจน์ อะไรบางอย่างที่มีคำวิพากษ์วิจารณ์จากโลกภายนอกเนี่ยนะ แบบนั้นเนี่ยวุ่นวายแน่ เขาเลือกแบบนี้ดีกว่า หรืออีกคนที่ออกมาพูดถึงบ๊อบบี้ล่าสุดก็คือไซโดมาเน่ครับ อันนี้ให้สัมภาษณ์กับทาง ESPN นะฮะ ชัดเจนเลยครับว่า ฟีร์มีโน่ควรจะได้รับเครดิต มากกว่าที่เป็นอยู่ครับ ไซโดมาเน่บอกเลยครับว่า ถ้าไม่มีบ๊อบบี้นะ ทั้งตัวเขาแล้วก็โมซาลาห์ คงจะไม่ได้ยิงเยอะมากมายขนาดนี้อย่างที่ทำได้ทุกวันนี้ เพราะแผนการข้างหน้าเนี่ยมันต้องเล่นกันเป็นทีมครับ คืออย่างที่เราเห็นว่าเฮ้ยทำไมโมซาลาห์มันไม่จ่ายนู่นนี่คือมันเป็นการ ล็อกสเปคว่าแบบนี้ มียืดหยุ่นได้ครับในสนามไม่มีปัญหาอะไร แต่หลักๆมันต้องเป็นประมาณนี้ บ๊อบบี้จะเป็นตัว false nine อย่างที่เขาเรียกกันไว้ก็ถูกต้อง หลอกล่อเปิดพื้นที่จ่ายบอลเชื่อมเกม วิ่งไล่ pressing เพื่อให้ทั้งโมซาลาห์ แล้วก็ซาดิโอมาเน่ มีโอกาสในการเข้าไปทำประตูหรืออยู่ใกล้กับปากประตูมากที่สุด สร้างโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีม มาเน่บอกรักมากรักวิธีการเล่นแบบนี้ของบ๊อบบี้มาก และถ้าให้เลือกนะครับ ว่าใครเป็นเพื่อนร่วมทีมที่เขาชื่นชอบมากที่สุดบ๊อบบี้ต้องเป็นหนึ่งในนั้นแน่นอน 100% ผมพยายามแบ่งออกเป็น2ก้อนนะครับ ก้อนแรกคือเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากคนข้างนอกจากสื่อจากแฟนบอลจากพวกเราจากอะไรเงี้ยนะครับ มันจะมีบางกลุ่มที่รู้สึกว่า หมดเวลาแล้วขายเถอะขายทิ้งไปเลยแล้วก็หากองหน้าตัวเป้าดีๆสักคนเอาแบบ โป้งเป็นบัญชีเนี่ยเข้ามา ดีไหม จากสื่ออย่างที่อังกฤษก็เจมส์เวสก็บอกว่า ต้องกลับมาคิดกันจริงจังแล้วนะ ว่ามันจะต้องควรมีหรือเปล่า แล้วถ้าไม่ได้ก็ถ้าจะขายก็ต้องขายอะไรประมาณนั้น แต่ในมุมของคนในนะทั้งตัวคล็อปเองทั้งตัวซาดิโอมาเน่เองหรือผมมั่นใจว่าทุกคนภายในทีมเนี่ยรู้ว่าบทบาทของบ๊อบบี้คืออะไร ซึ่งมันก็เป็นเรื่องเดิมครับเป็นเรื่องเก่าที่ เราคุยกันมาเนี่ย 2-3 ปีหลังประมาณนี้ ต่อให้มี แชมเปี้ยนส์ลีกแชมป์พรีเมียร์ลีก บ๊อบบี้ก็ยังโดนอยู่ดี มันเป็นเรื่องเก่า แต่สิ่งที่มันพิสูจน์ได้ก็คือความคิดเห็นจากคนที่ใกล้ตัวเขานั่นแหละครับ ว่ายังคงมีความมั่นใจมากอยู่ เสียงข้างนอกเสียงข้างในแล้วนะฮะ คราวนี้มาคุยกันหน่อยว่า แล้ววิเคราะห์จริงๆแล้วเนี่ย มันควรจะต้องเป็นแบบไหนล่ะ ถ้าถามกันแบบ เอาแบบว่า กำปั้นทุบดินเลยนะครับ โอเค กองหน้าก็ต้องยิง หรือควรจะต้องมีตัวเลขที่มันดีกว่านี้หน่อย นะครับ ในความสารประโยชน์กับทีม เรื่องรายละเอียดตรงนั้นเนี่ย ก็ต้องทำให้ได้ เหมือนจะเอาแต่ได้นะฮะ แต่ความคิด ความคาดหวังมันเป็นแบบนั้นจริงๆมันเป็นแบบนั้นจริงๆสำหรับ พวกเราหรือคนทั่วไปหรือคนวงนอกนะครับ กลับมาดูสถานการณ์ว่าแล้วข้างหน้าเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยขนาดไหนช่วงซัมเมอร์ ซาร่ามาเน่ฟิมิโน untouchable อยู่หรือเปล่า ดิโก้โชต้าจะเติบโตขึ้นแน่ๆครับเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ ถูกมองเห็นมากขึ้นแน่ๆนะครับผลงานของเขาชัดเจนอยู่แล้ว มินามิโนะล่ะ จะได้โอกาสกลับมาหรือเปล่า อยู่เซาแธมป์ตันตอนนี้ก็ยิงประตูได้บ้างครับ2ประตูไปแล้วนะครับ2ประตูจากเท่าไหร่3นัดหรือ4นัดไม่แน่ใจประมาณนั้น แต่อย่างน้อย ก็ดูมี Impact กับการย้ายอยู่เซาแธมป์ตัน และน่าจะได้โอกาสกลับมา ส่วนคนที่เหลือผมว่าตรงนี้สำคัญมากกว่า ดีวอลโอริกี้ เซดานชาคิรีเอาแค่2คนนี้นะ จะได้โอกาสต่อไปอีกหรือเปล่า ซึ่งถ้ามองถึงณปัจจุบันเนี่ย ถ้าให้เลือกได้ถ้าคนถามว่า ขายบ๊อบบี้ฟิมิโน่เถอะครับ ผมกลับรู้สึกว่าถ้าจะขายบ๊อบบี้เนี่ยปล่อย2คนนี้ดีกว่า ดีวอลริกี้เซดานชาคิรีซึ่ง คงใช้ได้ประมาณนี้แหละ มันอาจจะไม่ดีขึ้นไปมากกว่านี้แล้ว ต้องการการเปลี่ยนถ่าย ถ้าจะเปลี่ยน2คนนี้ควรจะต้องถูกพูดถึงก่อนบ๊อบบี้ฟิมิโน่ครับ ปล่อยออกไป ได้มาสักก้อนหนึ่งเราอาจจะได้ กองหน้า striker อย่างที่ทุกคนต้องการจริงๆก็ได้นะครับ ก็ต้องไปไล่ดูใครอยู่ในตลาดแล้วสามารถจับต้องได้จริงๆนะครับ เพื่อ เพิ่มทางเลือกประสิทธิภาพในกรอบเขตโทษให้มากขึ้น หรือมันอาจจะแบบ ซาร่ามาเน่ฟิมิโน่ สำรองซีซั่นหน้าก็จะเป็น โชต้าที่เบียดเหลือเกินนะครับ มินามิโน่จะได้โอกาส ฮาวิเอเลียตล่ะ ที่ปล่อยให้แบล็กเบิร์นยืมไปเนี่ย แล้วฟอร์มดีเหลือเกินเนี่ยนะฮะ กลับมาจะได้โอกาสไหม หรือถ้าปล่อยดีวอลไปแล้วปล่อยเซดานชาคิรีไปแล้ว อาจต้องเพิ่มอีกหนึ่งสักโควต้า หากองหน้าตัวเป้าสักคนหนึ่งเพิ่มเข้ามา ผมว่าตรงนั้นเนี่ยทางออกที่ดีมากครับ บ๊อบบี้ยังมีประโยชน์ครับ ยังมีประโยชน์ทั้งในสนามและนอกสนาม เป็นคนที่สามารถตอบโจทย์วิธีการเล่นของเยอร์เก้น คล็อปและสามารถยืดหยุ่น ได้ มาก พอสมควร จะใช้คำว่ามากที่สุดอาจจะเป็นไปไม่ได้ครับ เราไม่สามารถจะไปวัดตรงนั้นได้ แต่ปรับตัวได้แน่ๆ โอเคมันอาจจะไม่ใช่ซัมเมอร์นี้ครับซัมเมอร์หน้าก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ช่วงเวลาตรงนี้เนี่ย เขาอาจจะเป็นคนที่ ถ่ายทอด ปรัชญาวิธีการแนวความคิดต่างๆให้กับกองหน้าตัวใหม่สักคนหนึ่ง ที่โผล่เข้ามา และก็ได้ สานต่อ เปลี่ยนถ่ายเติบโตกันไป เพราะว่าทางออกเนี้ย น่าจะ work ที่สุดณตอนนี้นะ ถ้าจะขายบ๊อบบี้ขายโอริกี้ดีกว่าครับ ขายเซอร์รันเชครีดีกว่าครับ แล้วก็ใช้บ๊อบบี้เนี่ยนะฮะ เป็นตัวเชื่อมอีกทีหนึ่ง ซีซั่นหน้าตัวจริงมันอาจจะเป็นซาร่ามาเน่โชต้าก็ได้ ข้างสนามอาจจะเป็นบ๊อบบี้ที่คอยลงมาสร้างความแตกต่างหรือมินามิโนะอ่ะจะได้ปรับตัวขึ้นอีกคนนึง ที่โผล่เข้ามา จะเป็นใครไม่รู้นะครับ big name หรือไม่ big name อันนี้ไม่รู้จริงๆก็หวังว่าจะได้ประโยชน์จากการมี โรแบร์โต ฟีร์มีโน่เนี่ย คอยถ่ายทอด ต่างๆให้กับเขาเนี่ยปรับตัวอยู่กับสโมสรลิเวอร์พูลได้เร็วขึ้น อย่างนี้ดีกว่านะฮะอย่างนี้ดีกว่า ส่วนใครที่เกรี้ยวกราดว่าไม่ไหวแล้วหมดเวลาแล้วนะฮะ ผมว่า เราก็รู้แหละครับว่า มันคงไม่ได้อยู่จนโอ้โหไปจนถึงอายุ35 36อะไรขนาดนั้น แต่ว่าวิธีการถ้ามันจะเปลี่ยนแปลงจริงๆเนี่ย มันน่าจะมีเส้นทางหรือวิธีการที่มันแบบดูให้มัน smooth หน่อย ซึ่งผมเชื่อว่าวิธีการเนี้ย โอเคที่สุดแล้ว ไม่ว่าเขาจะไปณตอนไหนไม่ว่าเขาจะโดนขายทิ้งหรือเปล่า สุดท้าย หวังว่าทุกคนยังจะจำมันได้นะครับว่า โรแบร์โต ฟีร์มีโน่คือหนึ่งใน key man สำคัญที่ทำให้เรากลับมาเป็นแชมป์ลีกสูงสุดครั้งแรกในรอบ30 ปี เขาควรได้รับเครดิตตรงนั้น และควรได้รับเครดิต มากกว่าที่เป็นอย่างที่ซาดิโอมาเน่ บอกไว้ครับ โอเค คอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยคิดเห็นยังไงบ้างกับบ๊อบบี้นะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเชียร์อยู่นะครับก็อยากให้มันจบสวยๆกันหน่อยละกันนะครับแล้วใครยังไม่ได้กด subscribe ฝากกันหน่อยนะกดไลค์กดแชร์กันเยอะนะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับขอบคุณอีกครั้งนึงครับและเดี๋ยวเจอกันใหม่ก็หลังเกมที่พบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะฮะหวังว่า จะได้คุยหลังเกม แบบผลลัพธ์ที่ดีสักทีนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ